จารย์เด้อมันมีนิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่โดนเติบมาละล่ะเนาะ อยู่ที่เมืองพาราณสี ในสมัยของพระเจ้าสุสีมะ มีปุโรหิตผู้หนึ่ง เชี่ยวชาญในการทำพิธีมงคลต่างๆแก่ช้าง ซึ่งในศาสตร์นั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮาเกิดเป็นลูกชายของปุโรหิตนั้น ผู้เป็นพ่อเนี่ยตายจากไปตั้งแต่อายุเพิ่นได้16 ปี เพิ่นก็เลยได้อยู่กับแม่สองคน ครอบครัวปุโรหิตนั่นเป็นครอบครัวที่มีฐานะครอบครัวหนึ่ง เนื่องจากเมื่อถึงคราวทำพิธีมงคลแก่ช้าง ปุโรหิตก็สิได้ของตอบแทนเป็นเครื่องอุปกรณ์ที่คนนำมาเข้าพิธีรวมทั้งเครื่องประดับสร้างจำนวนหลายและก็มีราคาแพง ซึ่งของตอบแทนนี่เองเหตุให้ครอบครัวของปุโรหิตเพิ่นมีฐานะดี ปุโรหิตเพิ่นก็เลี้ยงดูครอบครัวจนเมื่อลูกชายอายุได้16 ปีท่านปุโรหิตเพิ่นก็ล้มหายตายจากไป ในปีที่ปุโรหิตเพิ่นตายไปนั่น ก็เป็นปีที่สิมีพิธีมงคลแก่ช้าง พราหมณ์ทั้งหลายที่อยู่ในราชสำนักต่างเห็นเป็นโอกาสที่สิเสนอโตขอเป็นคนทำพิธีมงคลแก่ช้าง จึงได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้าสุสีมะ และก็กราบทูลว่าขอเดชะ งานทำพิธีมงคลแก่ช้างใกล้เข้ามาฮอดมาถึงแล้ว ปีก่อนๆท่านปุโรหิตยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ได้เพิ่นมาเฮ็ดมาทำพิธีแต่ว่าปีนี้บ่มีเพิ่นอยู่แล้วพวกข้าพระองค์จึงอยากสิขอรับใช้พระองค์ด้วยการกระทำพิธีมงคลช้างแทน เป็นจังไดล่ะพระเจ้าสุสีมะพ่อได้ฟังก็บอกพราหมณ์บอกว่า ครอบครัวท่านปุโรหิตเนี่ยเพิ่นรับทำพิธีมงคลแก่ช้างมาดนมานานแล้วตอนนี้แม้เพิ่นสิตายจากไปแล้วแต่ว่าลูกเมียเพิ่นยังอยู่เด้ โดยเฉพาะลูกชายของเพิ่นเนี่ยเบิ่งแล้วนี่คือสิมีความสามารถในการเหตุการณ์ทำพิธีมงคลแก่ช้างได้เว้ย พวกพราหมณ์พ่อพระเจ้าสุสีมะตรัสจังสั่นก็กราบทูลโต้แย้งบอกว่าโอ้ยขอเดชะ ลูกชายท่านปุโรหิตเนี่ยยังเด็กน้อยเกินไป อายุเพียงแค่16 ปีปากยังบ่ทันได้สิ้นกินน้ำนมเนี่ยเขาบ่ฮู้คัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทดอกเขาบ่ฮู้สูตรสำหรับสาธยายเกี่ยวกับช้างเลยเพราะฉะนั้นพวกข้าพระองค์คิดว่าเขาสิเฮ็ดพิธีมงคลแก่ช้างบ่ได้ดอกขน้อยว่าซั่น พระเจ้าสุสีมะพอได้ยินพวกพราหมณ์กราบทูลจังสั่นก็ทรงใคร่ครวญตามที่พวกพราหมณ์กราบทูลและก็ทรงเห็นนำกับข้อโต้แย้งนั้นเนื่องจากว่าลูกชายของท่านปุโรหิตเนี่ยยังเป็นเด็กเล็กเด็กหน่อยเกินไปที่สิเฮ็ดพิธีมุ่งคุณอันนี้ได้ จึงทรงอนุญาตให้พวกพราหมณ์นั้นเฮ็ดพิธีมุ่งคุณแก่ช้างแทนปุโรหิต ฝ่ายพราหมณ์พวกนั้นบัดนี้เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้วก็ร่าเริงยินดีเพราะแนมเห็นความมั่งคั่งมั่งมีรออยู่เบื้องหน้าอันเนื่อง มาจากมีรายได้จากการเฮ็ดพิธีมุ่งคุณ พวกเขาก็เที่ยวประกาศแล้วบัดนี้ให้ผู้ใดพอผู้ใดได้ฮู้ได้ทราบโดยทั่วไป ภรรยาของปุโรหิตผู้ล่วงลับไปแล้วพอได้ฮู้เรื่องเล่าเขาก็รู้สึกเดือดร้อนใจ ก็เลยได้เอิ้นลูกชายมาปรึกษา โดยนั่งก็ได้เว้ากับลูกบอกว่าลูกเอ๋ย ตระกูลของเฮาเนี่ยได้รับมอบหมายให้ทำพิธีมุ่งคุณแก่ช้างของพระราชามาถึง7 ตัวคนแล้ว มาบัดนี้แม่ได้ฮู้ว่าสิมีพราหมณ์ตระกูลอื่นมาขอเฮ็ดหน้าที่นี่แทน และก็เบิ่งคือจังกับว่าสิได้รับพระราชานุญาตแล้วนะ ถ้าจังซี่ตระกูลเฮาก็คือสิเบิดศักดิ์ศรีพ่อของลูกและกับบรรพบุรุษตายไปแล้วคือสิบ่เป็นสุขอย่างแน่นอน เพราะเฮาสองคนบ่สามารถรักษางานของตระกูลไว้ได้ แม่ก็เว้ากับลูกจังซี่เนี่ยปรับทุกข์ให้ลูกฟัง ลูกชายบัดนี้พอได้ฟังแม่เว้าจังซั่นก็รู้สึกบ่สบายใจ เขาก็เลยเข้าไปปลอบโยนแม่ให้หยุดเสียใจซะพร้อมทั้งรับอาสาว่าอีแม่อีแม่ โลกนี่สิรักษางานของตระกูลไว้เอง แม่ก็เลยว่าโอ้ยลูกเว้าอีหยัง การที่สิเฮ็ดพิธีมุ่งคุณแก่ช้างเนี่ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้ลูก คนที่เฮ็ดที่ทำพิธีอันนี้ได้เนี่ยต้องเรียนจบคัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทได้ต้องมีความรู้เรื่องสูตรที่สิไร่ในงาน พิธีได้ แต่ว่าลูกของแม่เนี่ยโอ้ยบ่มีความรู้เรื่องกับคัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทเลย บ่มีความรู้เรื่องสูตรต่างๆมนต์จักโตครับโอ้ยลูกก็บ่ทันได้มา ที่สิเอาไปไร่ไปแสดงน่ะเจ้าสิเฮ็ดได้จังไดล่ะลูกว่าซั่น แม่ก็เว้ากับลูกด้วยความหนักใจอยู่ปรึกษาหารือลูกก็เลยถามแม่ขึ้นบอกว่าอีแม่ แม่ฮู้บ่เขาสิเฮ็ดพิธีกันยามใดว่าซั่น แม่ก็เลยบอกลูกบอกว่าลูกเอ้ยนับจากนี้ไปอีก4 มื้อตอนนั้นได้ลูกว่า ลูกชายพ่อว่าโอ้4 มื้อตอนนั้น ก็เลยถามบอกว่าอีแม่ อีแม่ฮู้บ่อาจารย์ที่เฮียนจบคัมภีร์ที่เพิ่นมีความเชี่ยวชาญคัมภีร์พระเวททั้ง3พระเวทและก็เพิ่นมีความเชี่ยวชาญสาธยายสูตรต่างๆเนี่ยเพิ่นอยู่กับช้างอยู่หม่องใด เพิ่นอยู่หม่องใดตอนนี้ เพิ่นฮู้วิชาเกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ยเพิ่นอยู่หม่องใดว่า พูดแล้วลูกอยู่แคว้นคันธาละพูดละลูกว่า แคว้นคันธาละอยู่หม่องใดล่ะแม่ว่า พูดแล้วลูกอยู่ทางทิศตะเวนตกเฉียงเหนือห่างจากเข้าไปพูดแล้ว120 โยชน์พูดละที่แคว้นคันธาละนั่นมีเมืองตักกศิลาเป็นเมืองหลวงและในเมืองตักกศิลานั่นมีสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกอยู่ อาจารย์ทิสาปาโมกนี่ล่ะเพิ่นจบคัมภีร์พระเวททั้ง3พระเวทและก็เพิ่นฮู้สูตรสำหรับที่สิมาสวดมาสาธยายมาร่ายในงานพิธีมงคลที่เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องช้างลูกเอ้ยว่า ลูกพ่อได้ฟังจังซั่นก็เลยเว้ากับแม่บอกอีแม่ ตอนนี้ล่ะลูกมั่นใจแล้วว่าลูกสิรักษางานของตระกูลไว้ได้ว่า ลูกหมายความว่าจังไดแม่บ่เข้าใจ แม่ก็ถามย้อนกลับลูกคือจังซี่อีแม่ เมื่ออื่นเนี่ยลูกสิไปเมืองตักกศิลา สิไปเฮียนเอาคัมภีร์พระเวททั้ง3พระเวทนั่นล่ะและก็สิไปเฮียนเอาสูตรสำหรับมาสาธยายไร่ในงานทำพิธีมงคลเกี่ยวกับช้าง แม่พ่อได้ฟังลูกเว้าจังสั้นก็เว้าขึ้นบอกโอ้ยบ่ทันการแล้วล่ะลูกเอ้ยเพราะว่าเวลามันเหลืออยู่อีกแค่4 มื้อ กว่าสิไปแล้วก็กว่าสิกลับมาห่วยมันกินเวลาเป็นปีพุ่นได้ลูกว่าซั่น บ่ฮอดบ่ถึงดอกลูกเอ้ยลูกรับประกันเลยบ่ฮอดบ่ถึงแม่ ลูกสิไปแล้วก็กลับมาให้ท่านมื้อทำพิธีมงคล และก็ลูกนี่ล่ะสิเป็นคนทำพิธีให้ช้างเอง แม่ค่อยเบิ่งลูกเด้อลูกสิเฮ็ดให้ได้ลูกสิทำให้ได้ ลูกก็เว้ากับแม่เนาะลูกชาย ให้แม่เบาใจ ภรรยาปุโรหิตผู้เป็นแม่ ก็ตะลึงงันคือกันในคำเว้าของลูกชาย ที่เว้ายังหนักแน่นว่าโอ้ยบ่ถึงปีดอกแม่ลูกสิไปแล้วก็กลับมาให้ท่านในเมื่อทำพิธีมงคลและกันลูกสิเฮ็ดพิธีเรื่องนี้เองค่อยเบิ่งเด้อว่าซั่น แม่ก็งุนงงว่าเอ๊ะลูกชายนี่สิเฮ็ดได้จังไดเนื่องจากแนมบ่เห็นทางเป็นไปได้เลย เป็นจังไดล่ะพ่อย่ำมื้อเช้าเนาะพ่อย่ำมื้อเช้าหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้ว ก็ได้อำลาแม่เดินทางไปเมืองตักกศิลา ภรรยาปุโรหิตผู้เป็นแม่ก็อ้อนวอนเทวดาฟ้าดินว่าสาธุสาธุเด้อขอให้เทวดาฟ้าดินคุ้มครองลูกชายของแม่นะเด้อ ลูกชายปุโรหิตเป็นคนมีบุญ หลังจากออกเดินทางได้บ่ดนบ่นานก็มีเทวดาเข้ามาซอยเหลือด้วยการแสดงฤทธิ์ย่นระยะทางจากเมืองพาราณสีไปเมืองตักกศิลาและก็เข้าไปหาอาจารย์ทิสาปาโมก และก็ขอมอบโตเป็นลูกศิษย์ พร้อมกับแจ้งความประสงค์ให้ฮู้ อาจารย์ทิสาปาโมก พ่อ ได้ฟังคำเว้า ของชายหนุ่มจังสัน ก็สงสัยว่าเอ๊ะเจ้าสีเฮียนจังไดมือเดียวจบคัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทบ่หนำซ้ำยังสีเฮียนสูตรสำหรับไร่ทำพิธีมุ่งคุณแก่สร้างน้ำ โอ้ยมันสิเฮ็ดได้จังไดล่ะล่ะเอ้ยว่าซั่นอาจารย์ที่สาปาโมกก็สงสัยคือกัน แต่ว่าลูกชายปุโรหิตก็ตอบบอกว่าโอ้ยท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อย่าวิตกไปเลย ข่อยนี่สิเลียนเอาแต่หัวข้อสำคัญสำคัญ ส่วนความหมาย ว่า ข่อยสิเอาไปเฮ็ดจังไดนั่นเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดไปตามความเข้าใจดอกว่าซั่น อาจารย์บ่ต้องห่วงว่าซั่นเดี๋ยวสิเฮียนเอาสูตรสำคัญสำคัญแต่ว่าบ่ต้องเอาทั้งหมดดอกเอาสูตรสำคัญสำคัญว่าซั่น อาจารย์ที่สาปาโมก พอได้ยินจังซั่นเห็นความตั้งใจของชายหนุ่มจังซั่น ก็เลยบอกว่าเอาถ้าจังซั่นก็เอาว่าซั่นก็เลยรับปากในการที่สิสอนให้ ปรากฏว่าการเรียนกันได้เริ่มขึ้น ในตอนค่ำของมื้อนั่นล่ะ ก็คือว่าหลังจากลูกชายปุโรหิตรับประทานอาหารย่ำมื้อแลงที่บ้านของอาจารย์แล้วก็ล้างเท้าให้อาจารย์และก็วางถุงเงิน 1,000 กหาปณะไว้เบื้องหน้าอาจารย์เป็นการบูชาครู แล้วตนเองก็ถอยไปนั่งในที่ที่เหมาะสมเพื่อรอคำสอนจากอาจารย์ อาจารย์ที่สาปาโมกก็ได้สอนให้ตามความประสงค์ก็คือกล่าวหัวข้อของคัมภีร์พระเวทไปตามลำดับตั้งแต่ฤชเวทยจุรเวทไปจนถึงสามเวทรวมทั้งสูตรสำหรับไร่สาธยายในงานทำพิธีมุ่งค้นแก่สร้างน้ำซึ่งเมื่อเฮียนจบกับปรากฏว่ามันเป็นย่ำมือเศร้าพอดี อาจารย์ที่สาปโมกก็เลยเว้าขณะที่แสงเงินแสงทองเริ่มกลับขอบฟ้าแล้ว กับไส้หนุ่มเว้ากับไส้หนุ่มบอกว่า หมอเอ้ย โตเฮียนจบอย่างที่โตต้องการแล้วเด้อว่าซั่น โตเฮียนจบแล้ว ฝ่ายลูกชายปุโรหิตพ่อสาธยายทดสอบกับอาจารย์จนเป็นที่เชื่อมั่นว่าเฮียนจบอย่างสมบูรณ์แล้วก็อำลาผ้าจากอาจารย์เดินทางกลับไปเมืองพาราณสีภายในมือเดียวคือกัน ด้วยความที่เราเป็นคนมีบุญเทวดาก็เลยมาสู้สุบอุปถัมภ์มาซอยเหลือ เป็นอย่างไรล่ะญาติโยมสุโขสุคน คือ นี่ล่ะด้วยความที่เราเป็นคนที่มีบุญเนาะ เดินทาง ก็มีเทวดาซอยว่าซั่นไป ก็เลยอำลาอาจารย์เดินทางกลับไปเมืองพาราณสีภายในมือเดียว ภรรยาปุโรหิตดีใจหลายที่เห็นลูกชายเดินทางกลับมา ก็เลยเข้าไปสวมกอดลูกชาย พอวันรุ่งขึ้นอันเป็นมือทำพิธีมงคลแก่ช้าง ตัวบริเวณพระลานหลวง สวยงามด้วยเครื่องประดับตุ้งจิ้วสร้างปลายประมาณ 1,000 เสือกแต่ละเสือกก็มีตาข่ายทองคลุมยังสมเกียรติดูเบิงสง่างาม และก็ยืนเด่นสง่าอยู่ที่พระลานหลวงรอเข้าพิธี พวกพราหมณ์ที่ได้รับ พระราชานุญาตให้เป็นผู้ทำพิธีต่างแต่งโตเต็มยศมายืนรอเข้าทำพิธีอยู่พร้อมนะ พระเจ้าสุสีมาเองก็แต่งพระองค์เต็มยศเสด็จมาพร้อมด้วยข้าราชบริพารพระองค์ก็รับสั่งให้ขนเครื่องอุปกรณ์สำหรับทำพิธีไปเตรียมตั้งไว้ในสถานที่ทำพิธีมงคล ฝ่ายลูกชายของปุโรหิตก็แต่งโตยังเหมาะสมมีบริวารแวดล้อมไปเฝ้าพระเจ้าสุสีมะ พอแล้วแล้วก็ได้ทูลถามท่านที่ว่าขอเดชะจริงหรือบ่ที่มีข่าวว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้พวกพราหมณ์พวกอื่นมาทำพิธีมงคลแก่สร้างแทนพ่อของข้าพระองค์ว่าท่าน พระเจ้าสุสีมะก็ตรัสรับรองว่าจริงว่าท่าน โอ้ขอเดชะพระองค์มีเหตุผลอันใดหรือขอหน่อยที่ รับจังสั้น มีเพราะว่าตอนนี้พ่อของเจ้าก็ตายจากไปแล้วเจ้าเองก็บ่ฮู้คัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทและก็บ่ฮู้สูตรสำหรับในการไร่สาธยายเฮ็ดพิธีมงคลแก่ช้าง จึงเฮ็ดพิธีบ่ได้ เฮานี่จึงตัดสินใจมอบให้พราหมณ์ตระกูลอื่นมาเฮ็ดมาทำ เป็นอย่างไรล่ะเมื่อพระเจ้าสุสีมะตรัสจังสั้น ลูกของปุโรหิตลูกชายของเราก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าขอเดชะเรื่องที่ว่าข้าพระองค์บ่ฮู้คัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทและก็สูตรสำหรับไร่สาธยายมนต์ทำพิธีมงคลแก่ช้างนั้น เป็นเรื่องที่พระองค์เข้าใจผิดแล้ว ถ้าบ่เชื่อข้าพระองค์ขอท้าเลยพวกพราหมณ์ที่อยู่ในที่นี้ผู้ใดที่คิดว่าผู้คัมภีร์พระเวททั้งสามพระเวทและก็สูตรสำหรับไล่ทำพิธีมงคลแก่ช้างขอให้มาสาธยายแข่งกับข้าพระองค์ได้เดี๋ยวนี้เลยข้าหน่อย พอเว้าจบลงพราหมณ์ทุกคนที่นั่งอยู่ในหม่องนั้นได้ยินลูกชายปุโรหิตฮ้องท้าจังสั้นก็เกิดความเกรงขามบ่มีผู้ใดกล้าเสนอตัวเองมาสาธยายแข่ง ท่านเห็นว่าบ่มีผู้ใดเสนอตัวมาสาธยายแข่งแล้วลูกชายของปุโรหิตก็ทูลขอพระราชานุญาตเป็นคนทำพิธีมงคลแก่ช้างแทนผู้เป็นพ่อของตน ซึ่งพระเจ้าสุสีมะก็ทรงอนุญาตด้วยความเต็มจิตเต็มใจเมื่อนั้นหลังจากเฮ็ดพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกชายปุโรหิตก็ได้รับสิ่งของตอบแทนที่มีราคาหลายคือจังกับกีบผู้เป็นพ่อเคยได้รับมาทุกปี ภรรยาปุโรหิตซึ่งคอยฟังเรื่องของลูกชายอยู่บ้าน พอเห็นลูกชายกลับมาพร้อมด้วยสิ่งของจำนวนหลายก็แน่ใจว่าลูกชายเฮ็ดได้สำเร็จอย่างที่เว้าไว้ก็เลยรู้สึกดีใจ โอ้ยลูกแม่เฮ็ดได้สำเร็จแล้วลูกแม่รักษาศักดิ์ศรีของตระกูลไว้ได้แล้วแม่ดีใจหลาย ผู้เป็นแม่ก็เลยเว้าพร้อมกับสวมกอดลูกชายฝ่ายลูกชายก็สวมกอดผู้เป็นแม่ด้วยความฮัก สองแม่ลูกดีใจที่รักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูลได้คือจังกับที่บรรพบุรุษบรรพชนเคยได้รักษามานี่ล่ะออกตนญาติโยมสมบูรณ์โซฟันนิทานเรื่องนี้ก็เลยจบลงแจงตีนี่นิทานเรื่องนี้สอนอีหยัง สอนดีเลยญาติโยมสมบูรณ์โซฟันเนาะ สอนดีสอนให้เฮาฮู้ได้หลายสิ่งหลายประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในโลกมนุษย์เฮานี่เนาะศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในสังคมมนุษย์เนี่ย ยิ่งเป็นศักดิ์ศรีของวงตระกูลแล้วยิ่งควรรักษาอย่างยิ่ง การที่สิรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูลไว้ได้มันก็ต้องอาศัยทายาทที่ฉลาดและก็มีคุณธรรม คือจังกับลูกชายของปุโรหิตรักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูลไว้ได้นี่แหละญาติโยมเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ลูกกตัญญูอีกแหละนี่เนาะญาติโยมสมบูรณ์โสคน ที่เพิ่นเว้าไว้เป็นชาดกเนาะเป็นชาดกนี่ล่ะลูกกตัญญูว่าซั่นไป มีความกตัญญูกะรักษาเกียรติยศ รักษาศักดิ์ศรีของวงตระกูลไว้ได้จังซี่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่า